วันนี้มาเป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านก็เดินมาหาตลอดนั่งคุยกันให้ความสำคัญกับทุกพรรคที่ร่วมถึงจะเป็นงานที่ยากแต่เราต้องทำ
ครับอะไรคือความยากที่สุดแม้ว่าเพิ่งจะเริ่มงานมาไม่นานนะแต่ถ้าอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลถ้าย้อนไปตั้งแต่ยุคไทยรักไทยไม่เคยอยู่ในสภาพที่จะต้องทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลมากขนาดนี้
ใช่ครับ
ฉะนั้นอำนาจต่อรองการจะควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดมันคงไม่สามารถทำได้มันก็ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นบทบาทท้าทายของประธานวิป ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะว่าจะจัดการยังไงให้ความสัมพันธ์ความร่วมมือมันไปกันตลอดรอดฝั่ง
สำคัญที่สุดคำว่าวิปรัฐบาลก็คือปฏิบัติหน้าที่ เพื่อจะให้สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด มาลงมติ ในสภาเนี่ยให้เป็นเป็นทิศทางเดียวกันแต่ก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี นะการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมมาทำงานผมก็ ปรึกษาหารือทุกพรรคการเมืองใช่ครับลำบาก จากที่เราเคยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวสองพรรคเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นสิบ นะความลำบากก็เกิดขึ้นแต่ว่าเราพยายามคุยและให้เกียรติเขา ปรึกษาหรือบางทีเนี่ยในสัดส่วนของของรัฐบาลเองจะตั้งกรรมาธิการ เขาเป็นพรรคน้อยเขาก็ไม่มีชื่อในกรรมาธิการแต่ว่าเราต้องเอาสัดส่วนคอรอมอให้เขา
จริงๆเก้าอี้เขาไม่ถึงหรอกอ่า
แบ่งให้ ไม่ถึงแต่เราก็ต้องให้ใจกว้างไปขอสัดส่วนที่คอรมอกรรมาธิการฝ่ายคอรมอเนี่ยบอกขอสักที่ดิตัดมาให้ทางนี้หน่อยแบ่งปันกันเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกพรรคที่ร่วมถึงจะเป็นงานที่ยากแต่เราต้องทำ
ตัดออก
นะฮะสิ่งสำคัญที่ต้องมีความจริงใจต่อกันนะฮะ ที่ปัญหาบางครั้งเขาบอกเราเนี่ยบอกขอตรงนี้ตรงนี้เราให้ได้เราก็ให้แม้แต่ฝ่ายค้าน วันนี้มาเป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านก็เดินมาหาตลอดนั่งคุยกัน มาเยือนคุยเมื่อวานก็ลงก็มาคุยคนนั้นมาคุย เรื่องไหนที่เราเรายอมกันได้เราจะยอมกันไม่ไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลเสียงหนักก็ไปกดดันเขาไม่เอา เราก็คุยว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองและไม่กระทบใครมาก ที่ยอมกันได้ไหมผมยอมให้คุณจะเสนอยติผมเอาด้วย ผมผมสนับสนุนแต่ต้องไม่ไปละลาบละล้วงบางสิ่งบางอย่างหรือหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระซึ่งอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็ไปก้าวล่วงท่านไม่ได้ไม่เหมาะใช่ไหมศาลอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็ไม่ควร เพราะอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการมันควรจะแยก ถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางถ้าอะไรที่เรายอมได้เราก็ก็บอกฝ่ายค้านอย่างที่เนี่ยเขามาขอเมื่อวานเนี่ยขอเอาเรื่องช้างเข้าซึ่งเราก็ฟังมาหลายครั้งแล้วจะแก้ไงปัญหาช้างป่าฝ่ายค้านมาขอ ให้ตั้งกรรมาธิการ เราก็มองมันมันยอมได้อย่างนี้เรายอมได้มันก็บอกไปนะบอกวิปฝ่ายค้านไปบอกเที่ยวหน้าผมอาจจะขอคุณนะวันนี้คุณขอผมยอมเพราะนั้นมันไม่ใช่แต่ความขัดแย้งเท่านั้นนะฮะต้องบริหารความขัดแย้งในสภา
ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านด้วยซ้ำเมื่อเมื่อสักครู่
รัฐบาลให้มันไปด้วยกันได้เพื่อให้มีการประชุมสภาผ่านไปด้วยเรียบร้อย
พูดนิดนึงเรื่องกรรมาธิการที่ก้าวไกลเขาเสนอสอบอำนาจเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ฟังดูแล้วคุณวิสุทธิ์ไม่เห็นด้วย
คือคืออย่างนี้ครับ
กังวลว่ามันจะไปก้าวก่ายอำนาจตุลาการว่า
คือคือต้องดูต้องดูรายละเอียดก่อน
ครับ
แสดงว่า ท่านได้ติดตามรายการเยอะมากถึงทราบแม้แต่เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ก็ทราบเมื่อวานก็มีการคุยกันนะฮะผมก็บอกว่าไปอยู่ที่ท่านประยุทธ์แล้วฝ่ายกฎหมายเพิ่ง
ครับ
ท่านประยุทธ์เองก็โทรมาบอกผมแล้วเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดหน่อยนะฮะวันวันอังคารเนี่ยจะต้องคุยกันนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้ได้เรายอมได้เรายอม อะไรร่วมมือกันได้เรายินดีเพื่อให้การประชุมเนี่ยไม่ใช่มีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งประชาชนบางวันที่มีการโต้กันแรงเนี่ยมีคนโทรเข้ามาบอกผมไลน์มาบอกผมว่า มันไม่มีสาระประโยชน์ ความขัดแย้งเนี่ยมันแรงเกินไปบางครั้งเนี่ยขอให้ทุกอย่างยึดข้อบังคับการประชุมสภาให้เป็นหลักนะฮะเด็ดขาดและ ตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะให้การประชุมสภาเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน